สรุป สิบสอง ข้อคิดจากประสบการณ์ทำธุรกิจพรีออเดอร์ญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ แจงมลฤดีทีบุญมาค่ะ คลิปนี้จะมาสรุป สิบสอง ข้อคิดที่ได้จากประสบการณ์ สิบสอง ปี ที่แจงได้ทำธุรกิจพรีออเดอร์ญี่ปุ่นค่ะ ใครที่กำลังคิดจะทำธุรกิจออนไลน์ หรือพรีออเดอร์ญี่ปุ่นก็แวะฟังกันสักนิดนะคะ ข้อหนึ่งเลย จำเป็นต้องสร้างตัวตนให้คนรู้จักและเชื่อถือก่อนค่ะ เพราะว่าพรีออเดอร์ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีของพร้อมส่ง สินค้าบางรายการก็ราคาสูงนะคะ และใช้เวลารอของเป็นปีค่ะ แต่ลูกค้าต้องจ่ายเงินให้แม่ค้ารับพรีก่อน ดังนั้นการสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าไว้ใจเชื่อใจสำคัญมากๆค่ะ ข้อสอง พาร์ทเนอร์ที่งานดีมีคุณภาพ ซื่อสัตย์สื่อสารกันเข้าใจ เป็นทัพเสริมเพิ่มความมั่นคงและสนับสนุนให้ธุรกิจเติบโตได้ค่ะ ข้อสาม ทำงานคนเดียวได้ แต่อย่าลุยเดี่ยวรวบทั้งหมดค่ะ สินค้าญี่ปุ่นบางรายการ เราสามารถสั่งในไทยได้จากพันธมิตร หรือคู่ค้าธุรกิจที่มีสต็อกจำนวนมากนะคะ ประหยัดเวลาช่วยให้ลูกค้าได้รับของเร็วขึ้น เราเองก็สามารถรักษาฐานลูกค้าไว้ได้ด้วยค่ะ ข้อสี่ บินไปหิ้วด้วยตัวเอง เหนื่อยแต่ว่าสนุก เที่ยวด้วยได้ตังไปด้วยนะคะ แต่ว่าอยู่บ้านชิลๆ รับกดเว็บออนไลน์ก็สร้างรายได้ได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ ให้เลือกแนวทางที่สะดวกที่ชอบหรือจะทำทั้งสองทางเลยก็ยิ่งดีค่ะ ไปกันไวๆข้อที่ห้า สินค้าตามกระแสไม่ได้ขายดีอย่างที่คิดนะคะ กระแสดังเกินไปคู่แข่งก็เยอะ ส่งผลให้สินค้าล้นตลาด นำไปสู่การขายตัดราคา เมื่อหมดกระแสก็สินค้าค้างสต็อกเยอะแยะเลยนะคะ ข้อหกค่ะ หากว่าคุณเป็นผู้นำเข้าสินค้ามาขายรายแรกๆ บวกกำไรให้เยอะตั้งราคาให้สูงไว้ก่อนค่ะ เพราะหากสินค้าเนี่ยขายดีไปได้สักระยะ แน่นอนเลยว่าจะเริ่มมีคนขายตาม ราคาก็จะค่อยๆตกลง ตกลง ตกลงนะคะ ข้อเจ็ดแล้วค่ะ คนไทยเบื่อง่ายค่ะ สินค้าหายาก Limited Edition ซื้อลำบากคนจะยิ่งอยากได้ แต่พอนำเข้ามาขายในไทยอย่างเป็นทางการ เดินไปที่ไหนก็เจอ จะถึงจุดที่เริ่มขายยากแล้วค่ะ ไปที่ข้อที่แปดเลย ไม่มีสินค้าขายดียั่งยืนนะคะ เราต้องปรับตัวให้ทัน และหมุนสต็อกให้เร็วค่ะ ข้อเก้า อย่าเสียเวลากับลูกค้าที่ไม่น่ารักค่ะ เอาเวลาไปพักเล่นกับน้องแมวเหมียว แล้วทุ่มเทใจให้ลูกค้าขาประจำที่คุยง่ายโอนไว และใช้เวลาเรียนรู้ช่องทางการขายเพื่อเพิ่มขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้นค่ะ ข้อสิบแล้วนะคะ เมื่อเกิดความเสียหายหรือผิดพลาดใดๆ เราต้องรีบแสดงความรับผิดชอบค่ะ อย่าปล่อยให้ลูกค้าเกิดความกังวลไม่สบายใจ ไม่ไว้ใจแล้วหนีหายไปไม่กลับมาอีกนะคะ ไปที่ข้อสิบเอ็ด ธุรกิจออนไลน์แข่งขันกันดุเดือด เราต้องหาจุดยืนจุดที่ใช่ของตัวเราเองค่ะ สินค้าญี่ปุ่นมีอีกมากมายที่ยังไม่มีขายในไทย สินค้า niche market ขายดีกำไรงามใช้เวลาเรียนรู้ ค้นหาสินค้าที่ใช่รายได้ที่ชอบกันค่ะ และข้อสุดท้าย ทุกธุรกิจมีคนเข้าออกอยู่เสมอ ตัวจริงเท่านั้นที่จะอยู่ยั่งยืนยาวนานท่ามกลางกระแสโลกที่ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ หวังว่าสรุปข้อคิดทั้ง สิบสอง ข้อเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังคิดว่าจะทำธุรกิจ พรีออเดอร์ญี่ปุ่นดีหรือเปล่านะ แล้วถ้าเข้ามาทำเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ